คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาไขปริศนากับคำถามยอดฮิตที่หลายคนยังค้างคาใจ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ซึ่งหลายคนชอบเล่นกันทุกงวด แต่ลึกๆแล้วยังไม่รู้ว่ารากเหง้าของมันเริ่มต้นอย่างไร แต่คำถามสำคัญที่ทำให้หลายคนสงสัยคือ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดแรกจริง ๆ แล้วเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และรางวัลที่ หนึ่ง ออกเลขอะไรกันแน่ คุณผู้ฟังครับ นึกภาพดูสิครับ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน เรายืนรอฟังผลหวยอย่างตื่นเต้น หวังว่าจะถูกเลขรางวัลใหญ่ แต่เคยสงสัยไหมว่า สลากแผ่นบางๆ ที่เราซื้อกันอยู่ทุกวันนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากไหน การค้นหาคำตอบของตัวเลขรางวัลที่ หนึ่ง ในงวดแรกสุดของไทย จะพาเราเดินทางย้อนกลับไปถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ยุคที่สยามกำลังเปิดประตูรับวัฒนธรรมตะวันตกอย่างเต็มตัว ในยุคที่ยังไม่มีกองสลาก ยุคที่คำว่าลอตเตอรี่ยังเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลกหูสำหรับชาวบ้าน และสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดแรก ก็ไม่ได้เป็นเลข หก หลักอย่างที่เราคุ้นเคยอย่างในทุกวันนี้ แล้วมันคือเลขอะไรกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนเวลากลับไปเฉลยตัวเลขนี้พร้อมกันเลยครับ หัวข้อที่ หนึ่ง กำเนิดลอตเตอรี่สยาม งานเลี้ยงและการกุศล เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครับ หรือตรงกับปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ในเวลานั้นมีการจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างยิ่งใหญ่ ควบคู่ไปกับงานนิทรรศการสิ่งของต่างๆ ที่ตึกคองคาเดีย ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งปัจจุบันก็คือพื้นที่ของศาลาสหไทยสมาคมนั่นเองครับ ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ว่าพ่อค้าชาวต่างชาติจำนวนมาก ได้นำสินค้าสวยงามแต่ราคาสูงมาร่วมจัดแสดง แต่กลับขายไม่ออก เมื่อเห็นดังนั้น ขุนนางชาวอังกฤษท่านหนึ่ง ที่รับราชการใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ซึ่งมีชื่อว่าเฮนรีอาลาบาสเตอร์ หรือที่คนไทยสมัยนั้นเรียกกันว่า ครูอัลบัสเตอร์ จึงได้กราบบังคมทูลเสนอไอเดียใหม่ล่าสุดจากยุโรป นั่นคือการออกลอตเตอรี่ครับ เป้าหมายในตอนนั้นคือการระดมเงินจากประชาชนมาซื้อสินค้าเหล่านั้น เพื่อมอบเป็นรางวัลเสี่ยงโชค พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ดำเนินการได้เพื่อช่วยเหลือเหล่าพ่อค้า และสร้างสีสันให้กับงาน นี่คือจุดกำเนิดที่ทำให้เรารู้ว่าลอตเตอรี่ใบแรกของไทยไม่ได้เกิดจากความโลภแต่เกิดจากการช่วยเหลือและการให้ครับ หัวข้อที่ สอง วินาทีประวัติศาสตร์ และเฉลยเลขรางวัลที่ หนึ่ง ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่คุณผู้ฟังรอคอยครับ รูปแบบของลอตเตอรี่ในงวดแรกนั้น แตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงครับ ในสมัยนั้นมีการพิมพ์ตัวลอตเตอรี่ออกมาจำนวน สองหมื่น ฉบับ จำหน่ายในราคาฉบับละ หนึ่ง ตำลึง ซึ่งถ้าเทียบค่าเงินสมัยนั้น หนึ่ง ตำลึงก็เท่ากับ สี่ บาท ถือว่าเป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยนะครับสำหรับชาวบ้านทั่วไป และระบบการออกรางวัลในยุคนั้น ไม่ได้มีเลข หก หลักเหมือนทุกวันนี้ แต่ใช้ระบบเลข สี่ หลักครับ และแล้ววินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึง ในการออกรางวัลครั้งแรกอย่างเป็นทางการของสยามประเทศ ตัวเลขที่ถูกประกาศก้องว่าเป็นรางวัลที่ หนึ่ง ซึ่งผู้โชคดีจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งร้อย ชั่ง หรือประมาณ แปดพัน บาทในสมัยนั้น เทียบเป็นมูลค่าปัจจุบัน ถือว่าเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียว และเลขที่ออกคือ หนึ่ง หก เจ็ด สอง ครับจำให้แม่นนะครับ หนึ่ง หก เจ็ด สอง นี่คือเลข สี่ ตัวแรกที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐี และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานลอตเตอรี่ไทย นอกจากนี้ยังมีรางวัลที่ สอง คือเลข หนึ่งสี่สองห้า และรางวัลที่ สาม คือเลข สามหกหกสอง อีกด้วยครับ หัวข้อที่ สาม จากลอตเตอรี่เฉพาะกิจ สู่เสือป่าล้านบาท หลังจากงวดนั้นลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ถูกนำมาออกพร่ำเพรื่อนะครับ จะมีก็เพียงครั้งคราวในโอกาสพิเศษเท่านั้น จนกระทั่งข้ามผ่านกาลเวลามาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก สถานการณ์โลกเปลี่ยนไป เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น รัฐบาลสยามต้องการเงินทุนเพื่อใช้ในกิจการบ้านเมือง และช่วยเหลือรัฐบาลอังกฤษ จึงมีการรื้อฟื้นการออกลอตเตอรี่ขึ้นมาอีกครั้ง และที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น ต้องยกให้ลอตเตอรี่เสือป่าล้านบาท ประจำปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครับ ครั้งนั้นมีวัตถุประสงค์ชัดเจน เพื่อจัดหางบประมาณ เพื่อจัดซื้อปืนพระราชทานให้แก่กองเสือป่า หรือที่เรียกกันว่า ปืนพระรามหก คุณผู้ฟังเห็นวิวัฒนาการไหมครับ จากการกุศลเพื่อช่วยพ่อค้า กลายมาเป็นเครื่องมือทางการคลัง เพื่อความมั่นคงของชาติ และในที่สุด หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐบาลจึงต้องการหารายได้เข้ารัฐอย่างเป็นระบบ เพื่อชดเชยภาษีที่ยกเลิกไป จึงเกิดการจัดตั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้น อย่างเป็นทางการในปี พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และดำเนินกิจการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ หัวข้อที่ สี่ บทเรียนจากอดีตสู่สติในปัจจุบัน เรื่องราวประวัติศาสตร์นี้สอนอะไรเราบ้าง สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าผ่านไปเป็นร้อยปี ความหวังของมนุษย์ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่บริบทของมันเปลี่ยนไปครับ ในอดีตคนซื้อลอตเตอรี่เพื่อร่วมสนุกและช่วยเหลือสาธารณกุศลเป็นหลัก โดยมีรางวัลเป็นผลพลอยได้ แต่ในปัจจุบันด้วยสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่บีบคั้น ลอตเตอรี่กลายเป็นความหวังเดียวของใครหลายคนที่จะพลิกชีวิต ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์และสถิติแล้ว โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นมีน้อยมาก คือ หนึ่ง ในล้านหรือ ศูนย์จุด จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น การรู้ประวัติศาสตร์ว่าที่มาของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เกิดจากการกุศลอาจช่วยดึงสติเรากลับมาได้ว่า การเสี่ยงโชคควรเป็นเพียงความบันเทิงเล็กๆ น้อยๆ หรือการช่วยอุดหนุนรัฐ เพื่อนำเงินมาพัฒนาประเทศ มากกว่าจะเป็นการทุ่มหมดหน้าตักเพื่อหวังรวยทางลัดครับ หัวข้อที่ ห้า ข้อคิดและการวางแผนการเงิน การรู้ความจริงนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เราหยุดเล่นหวยไปเลยนะครับ แต่ให้เราเข้าใจที่ไปที่มาและเล่นอย่างมีสติ โดยเฉพาะคนวัยทำงานที่อาจใช้หวยเป็นช่องทางผ่อนคลาย แต่ต้องไม่ลืมวางแผนการเงินให้มั่นคง ดังนั้นผมมีข้อคิดสั้นๆ ในการอยู่ร่วมกับความหวังนี้อย่างมีความสุขครับ อย่างแรกมองให้เป็นการช่วยชาติ คิดเสียว่าเงินที่เราซื้อสลากส่วนหนึ่งเข้ารัฐไปทำถนน สร้างโรงเรียนเหมือนเจตนารมณ์แรกเริ่มสมัยร ห้า ถ้าถูกรางวัลคือกำไร ถ้าไม่ถูกคือการบริจาค อย่างที่สองอย่าซื้อเกินตัว ในสมัยร ห้า ราคาใบละหนึ่งตำลึง ถือว่าแพง คนที่ซื้อคือคนที่มีกำลังทรัพย์ ดังนั้นในยุคนี้เราก็ควรซื้อตามกำลังทรัพย์ของเรา อย่าให้ความหวังมากัดกินเงินออมที่จำเป็นต้องใช้ครับ และสุดท้าย ความแน่นอนคือการลงมือทำ รางวัลที่ หนึ่ง อาจต้องพึ่งดวงจากฟ้า แต่รางวัลชีวิตที่ยั่งยืนต้องพึ่งสองมือของเราเองครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้ไขปริศนากันแล้วว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดแรก อุบัติขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด สมัยรัชกาลที่ ห้า โดยมีจุดประสงค์เพื่อการกุศลในงานเอ็กซ์โปที่ตึกคองคาเดีย และเลขรางวัลที่ หนึ่ง ในตำนาน นั่นก็คือเลข หนึ่ง หก เจ็ด สอง การเดินทางของกระดาษใบเล็กๆ นี้ จากเครื่องมือทางวัฒนธรรมตะวันตก สู่นโยบายความมั่นคงของชาติ และกลายเป็นวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่คู่กับสังคมเรามาเสมอ แต่สิ่งที่จะกำหนดอนาคตของเราได้แม่นยำกว่าเลขรางวัล ก็คือวิจารณญาณและการวางแผนชีวิตของเราเองครับ ครั้งหน้าเมื่อคุณหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาดู ลองนึกถึงเลข หนึ่ง หก เจ็ด สอง และเรื่องราวการเดินผ่านกว่าร้อยปีนี้นะครับ แล้วยิ้มให้ตัวเองเบาๆว่า เรากำลังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตาม สำหรับวันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไป จะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าการรู้เท่าทันข้อมูล คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ